สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ วิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ พบกับครูแอนนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียน สามจุดห้า การเปรียบเทียบความยาววงเล็บหนึ่งค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือหน้า หนึ่งร้อยหกสิบห้า ค่ะ ไปที่พัฒนาความรู้ค่ะ นักเรียนเตรียมดินสอมาด้วยนะคะ มาดูรูปภาพกันค่ะคุณครูถามว่าใบบัวสูงกว่าแก้วตากี่เซนติเมตร เรามาดูกันค่ะว่าใบบัวสูงเท่าไหร่ ใบบัวสูง หนึ่งร้อยสามสิบสอง เซนติเมตรค่ะ แล้วแก้วตาสูง หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรค่ะ ครูถามว่าใบบัวสูงกว่าแก้วตากี่เซนติเมตร เราจะได้ประโยคสัญลักษณ์การลบถูกไหมคะ เราก็จะได้ใบบัวสูงกว่าแก้วตาหนึ่งร้อยสามสิบสอง ลบหนึ่งร้อยยี่สิบ ได้เท่าไหร่คะ ได้ สิบสอง เซนติเมตรค่ะ อีกข้อหนึ่งค่ะ ขุนสูงกว่าใบบัวกี่เซนติเมตร ขุนสูง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เซนติเมตรค่ะ เราก็จะได้ความสูงของขุนก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ ลบด้วยความสูงของใบบัวคือ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ค่ะ คำตอบที่ได้ก็คือ เก้า เซนติเมตรค่ะ หน้าต่อไปค่ะ เราจะมีกระดาษสีนะคะ หรือกระดาษสายรุ้งค่ะ กระดาษสายรุ้งสีแดงแล้วก็สีเขียว กระดาษสายรุ้งสีแดง ยาว สามร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตร กระดาษสายรุ้งสีเขียว ยาว สี่ร้อยห้าสิบ เซนติเมตร กระดาษสายรุ้งสีใดสั้นกว่า และสั้นกว่ากี่เซนติเมตร สีไหนสั้นกว่าเราดูที่รูปภาพเราก็รู้เลยใช่ไหมคะ คือสีไหนสั้นคะ สีแดงใช่ไหมคะ กระดาษสายรุ้งสีแดง แต่สั้นกว่าเท่าไหร่ล่ะคะ วิธีลบของเราจำได้ไหมคะ เราต้องเอาอะไรตั้งก่อนหาคำตอบคะ เราต้องเอาสีเขียวคือ สี่ร้อยห้าสิบ ใช่ไหมคะ ลบ สามร้อยเจ็ดสิบสอง ค่ะ วิธีลบเหมือนเดิมจำได้หรือเปล่า หลักหน่วยลบหลักหน่วยก่อน ศูนย์ลบสองไม่ได้ทำยังไงคะ ไปยืมสิบค่ะ จากห้าสิบเหลือสี่สิบ หลักหน่วยเดิมมีอยู่ศูนย์ยืมมาอีกสิบเป็นสิบ สิบลบแปดเหลือสองค่ะ หลักสิบค่ะ เหลือสี่สิบลบเจ็ดสิบไม่ได้ก็ยืมหลักร้อยค่ะ หลักร้อยจากสี่ร้อยเหลือสามร้อยค่ะ หลักสิบมีอยู่สี่ยืมอีกสิบก็เป็นสิบสี่ค่ะ สิบสี่ลบเจ็ดเหลืออะไรคะ สิบสี่ลบเจ็ดเอาเจ็ดไว้ในใจค่ะ นับไปถึงสิบสี่ เจ็ดแล้วนับต่อ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เหลือเท่าไหร่คะ เหลือเจ็ดใช่ไหมคะ หลักร้อยคือ สามร้อยลบสามร้อยก็เหลือศูนย์ คำตอบก็คือสั้นกว่าเท่าไหร่คะ เจ็ดสิบแปด เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ จะมีธงใช่ไหมคะ ธงเส้นที่หนึ่งยาวสองเมตรยี่สิบห้าเซนติเมตร เส้นที่สองยาวสามเมตรสิบห้าเซนติเมตร เส้นที่สามยาวสองเมตรเจ็ดสิบเซนติเมตร นักเรียนเสื้อสีขาวถามว่า ธงราวเส้นที่สองยาวกว่าเส้นที่หนึ่งถูกไหมคะ ยาวกว่าถูกไหมคะ ยาวกว่าเท่าไหร่เรามาดูค่ะสามเมตรสิบห้าเซนติเมตรยาวกว่าสองเมตรยี่สิบห้าเซนติเมตรถูกไหมคะ ก็คือเปรียบเทียบ การเปรียบเทียบความยาวเป็นเมตรและเซนติเมตรของสิ่งต่างๆ หรือของสองสิ่ง สิ่งที่มีความยาวเป็นเมตรมากกว่าจะยาวกว่านะคะ ก็อย่างเช่นเรามาดูตรงนี้ค่ะ ธงเส้นที่สองคือเท่าไหร่คะสามเมตรใช่ไหมคะสิบห้าเซนติเมตรธงเส้นที่หนึ่งคือสองเมตรยี่สิบห้าเซนติเมตร เราเปรียบเทียบกันตรงเมตรก่อนก็ได้เลยค่ะสามเมตรกับสองเมตรสามเมตรก็ต้องเป็นยังไงคะ มากกว่าถูกไหมคะ ทีนี้เรามาดูค่ะ ธงราวเส้นที่สามยาวกว่าเส้นที่หนึ่งถูกไหมคะ เส้นที่สามยาวกว่าเส้นที่หนึ่ง อ่าเส้นที่สามก็คือสองเมตรกับสองเมตรเท่ากัน ทีนี้เราก็มาดูตรงเซนติเมตรใช่ไหมคะ คือยี่สิบห้าเซนติเมตรกับเจ็ดสิบเซนติเมตร เราก็จะได้เส้นที่สามยาวกว่า เพราะยาวกว่าตั้งเท่าไหร่คะเจ็ดสิบเซนติเมตรใช่ไหมคะ การเปรียบเทียบความยาวเป็นเมตรและเซนติเมตรของสิ่งต่างๆของสอง ของสิ่งสองสิ่ง ถ้าความยาวเป็นเมตรเท่ากัน สิ่งที่มีความยาวเป็นเซนติเมตรมากกว่าจะยาวกว่า ก็คืออันดับแรกเราเปรียบเทียบกันตรงเมตรก่อน พอเมตรเท่ากันเราก็ไปเปรียบเทียบที่เซนติเมตรนั่นเองนะคะนักเรียน ต่อไปค่ะคำถามค่ะ เสาไฟฟ้าสูงสิบสองเมตรห้าสิบเซนติเมตร ตึกสูงสิบห้าเมตรสามสิบเซนติเมตร สิ่งใดสูง สิ่งไหนสูงคะ เราก็ดูที่เมตรก่อนเลยค่ะ เสาไฟฟ้าสิบสองเมตร ตึกสิบห้าเมตร เราตอบได้ไหมคะว่าสิ่งไหนสูงก็คือตึกนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อสองค่ะ สะพานคอนกรีตยาวหกเมตรหกสิบเซนติเมตร สะพานไม้ยาวหกเมตรยี่สิบห้าเซนติเมตร สะพานใดสั้นกว่า อ่า สะพานคอนกรีตยาวหกเมตร สะพานไม้ก็หกเมตรเท่ากัน ทีนี้เราไปดูที่หน่วยเป็นเซน สะพานคอนกรีตยาวหกสิบเซนค่ะ สะพานไม้ยาวยี่สิบห้าเซน เราตอบได้ไหมคะว่าสะพานไหนสั้นกว่า ก็คือสะพานไม้นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ นักเรียนดูรูปภาพค่ะ จะมีอาคาร A อาคาร B และอาคาร C ใช่ไหมคะ เรามาช่วยกันตอบคำถามข้อหนึ่งถึงข้อเจ็ดค่ะ ข้อหนึ่ง อาคาร A และอาคาร B อาคารใดสูงกว่ากัน มาดูความสูงของอาคาร A ค่ะ อาคาร A สูงเท่าไหร่คะ แปดเมตรห้าสิบเซน อาคาร B สูงเท่าไหร่คะ สิบเมตรยี่สิบห้าเซน เพราะฉะนั้นตึกไหนสูงกว่ากันคะ ตึกอาคาร B ใช่ไหมคะ ต่อไปข้อสองค่ะ อาคาร A กับอาคาร C อาคารใดเตี้ยกว่ากัน อาคาร A เท่าไหร่คะ สูง แปดเมตรห้าสิบเซน อาคาร C เท่าไหร่คะ สูง แปดเมตรห้าเซน เห็นไหมคะ แปดเมตรเท่ากัน เราก็ไปดูเปรียบเทียบกันที่ตรงเซนติเมตร ตรงนี้ ห้าสิบเซนติเมตร ตรงนี้ ห้าเซนติเมตร ตอบอาคารไหนคะ อาคาร C ใช่ไหมคะ ต่อไปข้อสามค่ะ อาคารใดสูงที่สุด อาคารไหนสูงที่สุดคะ อาคาร A แปดเมตรห้าสิบเซน อาคาร C แปดเมตรห้า แปดเมตรห้าเซน อาคาร B สิบเมตรยี่สิบห้าเซน แสดงว่าอาคารไหนสูงที่สุดคะ อาคาร B ส่วนข้อสี่ อาคารใดเตี้ยที่สุด อาคารไหนคะ อาคาร C ถูกไหมคะ เตี้ยที่สุดเลย ข้อห้า อาคารใดบ้างที่มีความสูงน้อยกว่าอาคาร B อาคารไหนบ้างคะที่ที่น้อยที่สูงน้อยกว่าอาคาร B ก็คืออาคาร A กับอาคาร C ถูกไหมคะ ข้อที่หก ทางเดินหนึ่งกับทางเดินสาม ทางเดินใดมีความยาวมากกว่ากัน ทีนี้ไปดูที่ทางเดินค่ะ ทางเดินหนึ่งเท่าไหร่คะ สี่เมตรเจ็ดสิบเซนติเมตร ทางเดินที่สามเท่าไหร่คะ หกเมตรห้าสิบเซนติเมตร ทางเดินไหนยาวกว่ากันคะ สี่เมตรกับหกเมตร เราก็ตอบได้เลยคือทางเดินที่สาม ถูกไหมคะ ต่อไปข้อเจ็ด ทางเดินใดบ้างที่มีความยาวเท่ากัน เห็นไหมคะ มีอยู่สองเส้นทางที่เท่ากันก็คือ ทางเดินที่หนึ่งกับทางเดินที่สองใช่ไหมคะ คือมีความยาวเท่ากันคือ สี่เมตรเจ็ดสิบเซนติเมตรค่ะ นักเรียนเขียนคำตอบลงไปในหนังสือเลยนะคะ ดูหน้าต่อไปค่ะ ตรวจสอบความเข้าใจ ข้อหนึ่ง สิ่งใดยาวกว่า เรามาเปรียบเทียบของสองสิ่งนะคะ แล้วตอบว่าสิ่งไหนยาวกว่า ข้อหนึ่งย่อยค่ะ เชือกเส้นที่หนึ่งยาว สองร้อยสิบห้า เซนติเมตร เชือกที่สองยาว สองร้อยห้า เซนติเมตร สิ่งของไหนยาวกว่าคะ เส้นที่เท่าไหร่คะนักเรียน สองร้อยสิบห้า กับ สองร้อยห้า เส้นที่หนึ่ง ถูกไหมคะ เส้นที่หนึ่งยาวกว่า ข้อสองค่ะ ริบบิ้นสีแดงยาว สามเมตรยี่สิบห้า เซนติเมตร ริบบิ้นสีฟ้า ยาว สามเมตรสี่สิบ เซนติเมตร สามเมตรเท่ากันใช่ไหมคะ สามเมตรเท่ากันเลย ไปเปรียบเทียบที่เซนติเมตร เราก็จะได้ริบบิ้นสีอะไรคะ สีฟ้าค่ะ ต่อไปข้อสองใหญ่ค่ะ สิ่งใดสูงกว่า เรามาดูค่ะ ข้อหนึ่ง ต้นหางนกยูงสูง สี่เมตรห้าเซนติเมตร กับต้นปีบสูง สี่เมตรแปดสิบเจ็ดเซนติเมตร เห็นไหมคะ สี่เมตรกับ สี่เมตรเท่ากัน เราก็ไปเปรียบเทียบที่เซนติเมตรค่ะ ห้าเซนติเมตรกับ แปดสิบเจ็ดเซนติเมตร เราก็จะได้ต้นอะไรคะ ต้นปีบนั่นเองใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ ข้อสองค่ะ ตู้เก็บของสูงสองเมตรกับสิบเซนติเมตร ชั้นวางหนังสือสูงหนึ่งเมตรกับแปดสิบเซนติเมตร เห็นไหมคะ เปรียบเทียบที่เมตรเลย คือสองเมตรกับหนึ่งเมตร เราก็ได้อะไรสูงคะ ตู้เก็บของสูงกว่าถูกไหมคะ สำหรับบทนี้นะคะ สิ่งที่ได้เรียนรู้ก็คือ การเปรียบเทียบความยาวเป็นเมตรและเซนติเมตร ของสิ่งต่างๆสองสิ่ง สิ่งที่มีความยาวเป็นเมตรมากกว่าจะยาวกว่า ถ้าความยาวเป็นเมตรเท่ากัน สิ่งที่มีความยาวเป็นเซนติเมตรมากกว่าจะยาวกว่านะคะนักเรียน สำหรับวันนี้ค่ะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าหนึ่งร้อยห้าและหนึ่งร้อยหกค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ นักเรียนเปรียบเทียบดูที่เมตรก่อน ถ้าเมตรเท่ากันเราก็ไปดูที่เซนติเมตรแค่นั้นเองค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ